ชัยโย ถึงแล้วครับพี่น้อง เดินทางมาถึง สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องเดินทางมาฮอดมาถึง โอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้ว จากโมง9 โมง ประมาณ9 โมงครับพี่น้องครับมาฮอดแล้ว การใช้ สวัสดีครับทักทายพี่น้อง ประกาศสวัสดีครับพี่แปมสวัสดีครับ
ป้ามาแล้วครับคุณออดิชั่นผู้แรกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไหม
อีหยังเกาะ
มา
บ่ได้มาออดิชั่น แม่แป๋วสวัสดีครับ
คือว่าสิไปอยู่วงสอง
ผู้ใดวะ
พ่อโจใช่ไปอยู่วงสอง้
โอ ยผู้ใดอีก พี่เลสวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงเหรอ
เพิ่งมาถึง
มาแล้วคนแรกออดิชั่น
ฮะ
ออดิชั่นไม่บ่เน่า
ฮะโอ้ยแล้วแต่เพิ่นสิว่า
เขาก่อน ก่อนสิไป
มาแต่บ้าน มาแต่ศรีสะเกษ
นี่เขาเอาส่งพินมาให้ฮะ
ฮะ
ส่งพิน
พินอีกแล้ว
มาไปเบิ่งไปแกะเบิ่ง
ฮะ
แกะเบิ่งก่อน
โอ้ ครับครับ
ป้าด
อย่าให้กล้องคือที่อยู่อีกด้วยล่ะ นั่นน่ะไปส่งมาให้น่ะ
แกะดูหน่อย มีเซอร์ไพรส์อะไร
เสื้อไผ่ยังซื้อเจ้าของเดี๋ยวซื้อเองเลย สิมาเสื้อไผ่ยังคะ
ป๊อปแป๊บ
ถือๆนะ
เธอนะฮะเล่นพินแล้วอยากตีแต่ชิงหลาย
โอ้ยมาไปด้วยดิด้วยเลยนะ
เบิ่งครับ ขออนุญาต
นี่
ครับขอบคุณครับ
ที่เปิดกระเฮาครับแตกทั้งบุ
เห็นกัน
นี่บอเจ้าดิวไปไว้ห้องสองมาดิ
มา
ฮะ
เอาแล้วดิวศิลปินแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ยนอน
โอ้ยนอนไปกับไป
ยังบ่หูอีหยังอยู่ดิ อันนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านพักเลยมาโดมกันดิ เลยมาถ่ายคลิปกัน
บักลามันตั้งเงียนพุ่นบ่
ครับ ออกมาตี 3มาครับ
ป้าดเก่งเนาะ
ไปกับไผ่
ผู้เดียว ครับเมื่อบาท
ไปซองเมืองย่ายกับตาบ่
แม่นครับไปนอนทั้งผู้เฒ่า3-4 คืน
เอา
พ่อได้เพิ่นมีแห้ง
เดี๋ยว
ไปหมดปีเนาะบ่ได้อยู่น้ำเพิ่นจักเทื่อ
ที่ไหนให้ที่งานหลาย
แม่นยังว่า
ถ้าอยู่เราก็ขยันใจเอา
เรียนเป็นเบิดทุกอย่าง
ได้ล่ะ ให้ผู้พับไปครับ
ป้าด คือละเอียดแท้
เอาอ่าน FC เตียวมาให้
บ่ซื้อเอง
แม่กำลังสิว่าเอาขึ้นดีแถมมันป่ามาให้
เซอร์ไพรส์
แม่จังไดเอี้ยกับว่าเอี้ยเนี่ยเถอะ
ใจ รุ่นลูกเนี่ยน่ะ
ก็สิรุ่นลูก
แป๊บก็50แล้วแหม
ฮะ
24
แป๊บละ50เลยเด้
ตอน24แล้วเนาะ
แมน
ว่าปะ
ยังแป๊บวันสิรุ่นเอื้อยแม่ผมอีกเด้
เว้าไปทั่ว
อย่าว่า
เอาแม่ผมเกิด28เนาะ
ตันแม่ตันเท่าไหร่
แล้วแป๊บเกิดยัง
พี่แป๊วเกิดพศใด
มีหอยอีก
สองใด
23
30
รุ่นพี่ฮอต
รุ่นนี้
พี่ฮอตเกิด3
30
บ่
เอา
รุ่นอะไรนี่
โอ้คือหลายชั้นแท้
มากครับพี่น้องค่ะโอ้
มันเอิญแม่ตะใดไก่มันเอิญรถไปหยังอยู่นี่สิไปเปลี่ยนแปลงมันเหียงกระดอกกระเดีย
เอาขั้นตัดเอิ้นแม่ลาก็สิเอิ้นแม่คือกัน
ว้า
มึงเอิญแม่บ่ได้เพราะหนามึงเข่า
เอา
เบิ่งหน้าเขากับหน้าเจ้าของ
เออ
เอาแรงมากพี่น้องค่ะแปดมาตรฐานมากเลย
ขนาด ขนาดร่องพื้นมาสันยัง
เดี๋ยวคืนให้ไผ
สูสี ดีกว่า
ร่องพื้นมันบ่เข้าหน้าลาว่าเกี่ยวกับหน้าลาเลย
ขนาดร่องพื้นมาสันยังขาวกว่าตันนิดเดียวเอง
อุ้ย
เอา แรงมาก
ว่าคักแท้
ผู้จัดการแรงมากค่ะตายแล้วบ่อาบน้ำไม่ขึ้นฉากปะนะ
เมื่อคืนพี่ฮอตไปใส่ปะ เฮ็ดโพสต์ลง
มันไปเที่ยวอีกแล้วจี
โอเด้อ
แล้วไปห้องไพ่บุห้องไพ่บุ
<laughs>
โอ้โห
เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
โอ้สวยนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้
พิมพ์พลาสติกเก๋ตัน
บอแล้ว
พลาสติก
แม่เห็นแต่แค่พลาสติก
ได้ละ
เก่งเนาะเฮ็ดได้ซุอย่างเนาะเพิ่นนี่เนาะ
พิมพ์พลาสติกเนาะ
ตันอยู่จักปีละซองหรอบ่เอยู่
อันไหนครับ
ตันจักปีก่อน
จักปีละ
ปีนี้ปีเข้าปีที่3ครับ
3 ปีหรอบ่
โทษกันกับหลา
แม่นครับปีนี้เข้าปีที่
แป๊บเดียว
ลากับเขาปีที่สาม
3
อืม
ข้าวเดียวมันเฮ็ดงานเพิ่นมันเลยลืมมื้อ
เอา
แม่น
อุ้งอิงจักปีอุ้งอิง
อุ้งอิงก็สิสามเพราะว่าอุ้งอิงมาก่อนพวกหลา
แม่น
ที่จริงอะอุ้งอิงเขา
ผมกับพี่แปมมาพร้อมกัน
ฤดูกาลที่สี่เพราะว่าอุ้งอิงงันมาตอนท้ายฤดูกาลที่
มาตอน มกราเนาะ
แม่น
โอ้โหดูสิ
แต่ว่าขนาดเป็นปีกับซูซีกันห่างกัน6 เดือน
จักบาทนี่
3,000 3,000กว่า
5,000
เต็มบ้านมันอยู่พินกับอันแคน
คนมักเนาะ
คนมักครับ
เล่นซ้อได้เป็นบ่ตัน
ฮะ
ซ้อ
กูซีได้อยู่มึงฟังเด้อ
ชอบเป็นน้อยเดียว
บ่ก็บ่เป็นควายเนาะ
เอาติ
ข้อยก็รู้ทันอยู่ แจ๋วเป็นควายฟังซ้อ
โอ้ยอันนี้หัว เป็นหัวผิด เหลือใส่มาก
อืม เลิศเลิศเลิศ
มัน
จ้า
มันชำรุดตรงไหนไหม
โอ้มอยู่นี่แหม
โดย
อิหยัง
รุดน้อยเดียว
กองส้ม
ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวค่อยเอากลับห้องมันเป็นฟินไฟฟ้าบ่
ว่า
เป็นไฟฟ้าครับเป็นไฟฟ้า
บ้านตัดดอก
โอเค
เดี๋ยวไม่ได้ซื้อ
เนาะ
แจ็ค 11 โมงเขาจะไปตัดแล้วเขาจะทำหุงหมอไม่ใส่ไป
ประมาณนี้ครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
ไอ้มันอุ่นอยู่ในหันก่อน อยู่รับศิลปินค่ะ สอดคุณ บด หลายคนอยู่กับพวกเรา
มาแล้วบ่มีคนมาแล้วบ่
เรื่อยอะไรล่ะ
แม่นไผใส่อยู่น้ำมันนี่
ฮะ
ไผ
บ่ที่มึศิลปินเพิ่นมาออดิชั่นซั่นเด้
เจ้ากินข้าวไรเจ้า
อืม
มีคนมาและบ่ละว่าดิแม่ถามแบบจังซี่
บ่ศิลปินเพิ่นมาออดิชั่นมาแล้วบ่ซั่นดอก
ก็บอกให้มันชัดเจนนะลูก
<laughs>
ย่างโดยๆนับก้นกันอยู่นี่ว่าเป็นคนติ
เนี่ย
มีอยู่คนผู้หนึ่ง
ผู้ใด
โอ้ยอะไรสิสิหัว
บรรยากาศเดี๋ยว บอสยูนะครับ บรรยากาศฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ปัด แลนแห้งหลายจน ริบบิ้นท้ายรถอันนี้
ไอ้เสือเนี่ยไอ้เอาเสืออยู่เสือกำลังมาเสือ
ถึงบ้านแพงโดยสวัสดิภาพครับ
เขาจัดในฮอลล์หรือจัดในโรงแรมจัดอะไร อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง